สวัสดีครับ ผมไอ้ผลัต_รถผุนะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมาเสนอขาย1คันครับ ราคา 21,000 บาทนะครับ 21,000 บาทนะครับ เป็น NISSAN SUNNY B11 นะครับ ทะเบียนกท527นครปฐมนะครับ ครับผม สภาพโดยรวมนะครับ ล้อขอบ13นะครับ ยางดีทั้ง4เส้นนะครับ จัดทรงมาพอสมควรนะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีนะครับ ทะเบียน66นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ สภาพโดยรวมภายนอกนะครับ สีไม่สวยนะครับ สีไม่สวย แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ขับได้ไม่น่าเกลียดครับ พาชมดูรอบคันนะครับ เดี๋ยวมาดูละเอียดกันอีกทีครับผม ดูล้อแม็กครับผม ขอบ13กว้าง6นะครับ กว้าง6นิ้วนะครับ ยางดีนะครับ ดอกดีทั้ง4เส้นนะครับ ทั้ง4เส้นนะครับ ทะเบียนนะครับ ภาษี66นะครับ30 สิงหาคม66นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ชุดโอนครบนะครับ จัดทรงมาพอสมควรนะครับ จัดทรงมาดีพอสมควร โช้คหน้าโช้คหลังดีนะครับ ไม่เด้งไม่ร่อนนะครับ โช้คหลังเพิ่งทำมานะครับ ก็ตัวถังนะดูบางๆดีนะครับ บางๆ ใช้สีสเปรย์พ่นมานะครับ สีไม่สวยแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะครับ พาชมภายใน ครับผม ภายในนะครับ แผงประตูสวยทั้ง4บานนะครับ แผงประตู สวยนะครับ ภายในนะครับ สะอาดเอี่ยมเลี่ยมนะครับ เลี่ยมสะอาดเลยครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ เบาะคู่หน้าขาดนะครับ มีคอนโซลกลางให้นะครับ คอนโซลกลาง เครื่องเสียงนะครับ USB Bluetooth นะครับ ใช้งานได้นะครับ แอร์เย็นนะครับ ต้นข้างในประมาณนี้นะครับ กระจกมือหมุนนะครับ ดูข้างหลังครับผม ข้างหลังครับ เบาะหลังสวยนะครับ เบาะหลังเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ภายในก็พื้นก็ประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังนะครับ ก็ไฟท้ายข้างขวานะครับ ข้างซ้ายเป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้แต่ว่าก็เก่าตามสภาพนะครับ ตามสภาพนะครับ เปิดฝาท้ายให้ดูครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีผ้ายางปูพื้นให้นะครับเดิมๆนะครับ มียางอะไหล่นะครับ ส่วนมากนะครับ B11 ซุ้มโช้คเนี่ยจะผุนะครับ แต่คันนี้นะครับไม่ผุนะครับ อันนี้ไม่ผุ นะครับ ก็ตัวถัง body คันนี้ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ ดูตรงนี้นะครับ รถไม่เคยติดแก๊สมานะครับ ถ้าเกิดติดแก๊สมาจะมีเจาะรูยึดถังแก๊สอะไรมาพวกนี้นะครับ เบื้องต้นไม่มีนะครับ เบื้องต้นไม่มี ไม่เคยติดแก๊สมานะครับ ตัวถังสวยนะครับคันนี้ ถังสวย นะครับ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องครับผม ดูเครื่องยนต์ครับ นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.3 นะครับ คาบูนะครับ แอร์เย็นนะครับ คอมแอร์เป็นคอมเดิมนะครับ5เกียร์นะครับ เครื่องแห้งๆเลยครับผม เครื่องแห้งๆนะครับ ผมไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างเลยนะ มาอยู่กับผมเลยผม เนี่ยดูคราบฝุ่นคราบอะไรยังไม่ได้ ล้างเลยคาบูเดินเบานิ่งนะครับ รถติดง่ายเดินเบานิ่งคาบูเป็นคาบูแท้นะครับ เป็นคาบูแท้นะครับ แบตเตอรี่ดีนะครับ จอดไว้เป็นอาทิตย์ก็จะสตาร์ทมีไฟอยู่นะครับ หม้อลมเบรกลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ นะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ไม่ใช่หม้อลมเดิมนะครับ เป็นลูกใหญ่ ครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูครับผม ก็น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดันไม่มีไอนะครับแล้วก็ลองดูครับผม เครื่องติดแล้วครับ เครื่องติดง่ายนะครับ อาจจะดูเมื่อกี้อาจจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูใหม่นะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ เครื่องติดแล้วครับ เครื่องติดแล้วนะครับ ดูน้ำหม้อน้ำครับผม ดู น้ำไม่ดันนะครับ น้ำดีนะครับ จะติดเดินเบานิ่งนะครับเดินเบานิ่ง เป็นรถใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนขยับรุ่นนะครับก็เลยขายมานะครับ เป็นรถใช้งานขายของตลาดนัดอยู่นะครับเจ้าของเก่า นะครับ เดี๋ยวไปลองขับเลยครับผม ครับ เปิดแอร์นะครับ แอร์เย็นนะครับ เบอร์1ใช้ได้ เบอร์2ใช้ได้นะครับ เบอร์3ใช้ได้นะครับ เปิดไปเบอร์2นะครับ วิทยุนะครับ USB Bluetooth นะครับ ใช้ได้นะครับ เครื่องเสียงนะครับ Kenwood นะครับ เครื่องเสียง Kenwood ได้นะครับ ภายในเลี่ยมนะครับผม มาดูที่ปัดน้ำฝนครับ ปัดน้ำฝนใช้ได้นะครับ2 step ใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวครับผมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ ไฟหรี่หน้าปัดใช้ได้นะครับ เปิดไฟหน้าไฟสูงใช้ได้นะครับผม จะเลื่อนนะครับแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเดี๋ยวผมไปลองขับนะครับคันนี้เป็นเครื่อง 1.3 คาบูนะครับ5เกียร์นะครับเดี๋ยวผมพาไปลองขับนะครับ ขับดีเลยล่ะครับคันนี้ครับรถใช้งานอยู่ครับไม่ใช่รถจอดครับ เปิดไฟหรี่ เกียร์1นะครับเกียร์2นะครับเกียร์2ครับ ครับ ขับนิ่มเลยล่ะครับผมช่วงลงช่วงล่าง แทบจะไม่ดังเลยครับผม คุ้มมากๆครับเป็นผมว่าคุ้มมากๆ ครับ เดี๋ยวผมพาไปออกถนนใหญ่นะครับอันนี้เพิ่งได้เกียร์3นะครับเดี๋ยว รถคันนี้มี5เกียร์นะครับเดี๋ยวลองเข้าเกียร์5ด้วยนะครับดูว่าเกียร์5หลุดไหมนะครับผมก็ยังลองไม่ถึงเกียร์5เลยนะครับที่ไปลอง ขับเล่นแถวบ้านนะครับ ไปครับผมเกียร์1นะครับ เสียงท่อดังมากนะครับชาวบ้านด่าแน่นอนครับถ้าขับเร็วๆ ครับ เกียร์3ครับผม ดังสะใจครับเสียงท่อนะครับ เกียร์3นะครับขับดีนะครับ โค้งขวายาวๆครับผมเกียร์3ครับ เกียร์4ครับ มือเดียวนิ่งๆครับผม คุ้มมากๆครับสำหรับคันนี้ ครับ เกียร์4นะครับ ลากเกียร์4ไปครับผม เกียร์5ครับ เกียร์5แล้วครับผมเกียร์5ไม่หลุดนะครับเกียร์5ไม่หลุด ความเร็วได้เรื่อยๆนะครับไหลไปเรื่อยๆนะครับ เกจความร้อนขึ้นนะครับ พอแล้วครับ รถไปได้อีกนะครับแต่ผมขับแค่นี้พอแล้วครับ ก็รถผมก็เพิ่งได้มาแล้วไม่รู้ใจรถเหมือนกันนะครับเบรกดีนะครับเบรกอยู่ดีนะครับ เบรกอยู่ดีนะครับ มาลองขับมาดูรถให้ถูกใจก่อนได้ครับผม เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับเสียงช่วงลงช่วงล่างดีเลยแหละครับ ก็ ข้อเสียก็ตามรูปตามภาพที่เห็นเลยนะครับผม ก็พ่อค้าก็ต้องโชว์แต่ของดีๆนะครับของไม่ดีต้องมาลุ้นเอานะครับผม <laughs> ดีครับผมคันนี้ไม่หลอกขายแน่นอนครับ ถ้าไม่ดีผมตัดซากหมดครับผมตัดซากอย่างเดียวคันนี้รถดีผมก็เลยขายเป็นคันนะครับ โอเคนะครับสนใจก็สอบถามได้ครับ NISSAN SUNNY B11 นะครับเข้าไปติดตามได้ในช่อง Facebook นะครับไอ้ผลัต_รถผุนะครับ ถ้าติดตาม Facebook ไอ้ผลัต_รถผุก็จะตอบง่ายหน่อยนะครับ บางที ทาง YouTube อะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับอันนี้ลงคลิปไว้ใน YouTube นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ